คือธุรกิจทำอะไรกันคะตรงนี้ค่ะ นั่งดู อะไรกันคะ
Вот нам тут не любит, видишь, муж.
นั่งดูอะไรกันคะ โอ้ยอย่า ไหนแล้วจะหลบตาทำไม
Мама нам тут там.
อะ พี่ชายครับทำไมอยากรู้ดูแมลงน้องดูแมลงกันเนี่ยดูเลยเร็วๆเข้า นะน้องเนาะอ่ะน้องทำอะไรไหนอะไรคะไหนอะลูก ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนคะ อ๋อเหรออยู่ไหนอะยังไม่เห็นเลย ไหนแบมบี้อะแบมบี้คะ ไหน ไหนได้ทำดูทำตาดูทำตา ไหนอะพิซซ่าอยู่ไหนแมลงอะลูกแมลงอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ แมลงอยู่ไหนคะ ไหนอะไหนอะทำหน้าหนีไหนอะไหนอยู่ไหน ไหน
จะบอกยุ่งอะไรนักหนาเนี่ย
นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ตรงนู้น
ตัวคนยังไม่เห็นเลย